บ้านพึ่งเอง อยู่ตอนเด็กๆอ่ะ ก่อนที่เขาจะเลื่อนขั้นพ่อตอนปฏิวัติแล้วสั่งพ่อย้ายไปกรุงเทพอ่ะ ดูดิกลายเป็นร้านทำผมแล้วอ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยแต่ก่อนวางทีวีตรงเนี้ยโซฟา ข้างในอ่ะเป็นโต๊ะกินข้าว แล้วเนี่ย ตรงกลางห้องเนี้ยหน้าทีวีอ่ะเป็นโต๊ะเล็กๆเพิ่งเอาไว้ทำการบ้าน
เฮ้ย บังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอร้านก็ชื่อผึ้งอ่ะ
พี่คะ พี่ชื่อผึ้งเหรอคะ ค่ะ ขโมยบ้านเราไปแล้วยังขโมยชื่อเราอีก